TAR Sport ภูมิใจนำเสนอมังงะวันพันแมนภาคใหม่มาเร็วกว่าเดิมถึง หนึ่ง เดือน ก่อนหน้านี้มีกำหนดว่าจะมาในเดือนกรกฎาคมแต่ว่าคราวนี้ครับอาจารย์มุระตะประกาศใหม่อีกครั้งหนึ่งมาในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้สัปดาห์หน้านี้แล้วนะ เนื้อใจความเนี่ยผมถึงกับตกใจและร้องกรี๊ดกรี๊ดไว้ไว้กันอยู่ที่บ้านตามลำพังครับเพราะว่าไม่มีใครก็แต๋วแตกได้ละเมื่อได้เห็น X ส่วนตัวของอาจารย์มุระตะประกาศเอาไว้ ผมเนี่ยถึงกับน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลน้ำตาไหลพรากออกมาอย่างลูกผู้ชาย เพราะว่าอ่านไม่ออกแต่ถึงอย่างไรก็ตามผมก็กดตัวแปลครับและเนื้อหาในข้อความนั้นก็บอกเอาไว้ว่า และก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนแล้วเราค่อยไปพูดคุยกันครับกดไลค์ให้กันก่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณต้าในช่วงนี้ครับไปกันเลย หลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการของอาจารย์มุระตะผ่าน X ส่วนตัวว่าจะมีการพักไปถึง สอง เดือนนะครับนั่นก็คือจะมาในวันที่ สิบหก กรกฎาคมแต่ว่ามีการประกาศใหม่อีกรอบหนึ่งใน X ส่วนตัวของอาจารย์มุระตะเช่นเดียวกันครับเป็นอาจารย์มุระตะนั่นแหละที่ประกาศใหม่อีกรอบว่าตอนใหม่หรือภาคใหม่นั้นจะมาเร็วขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับหลายๆคนก็ถึงกับตื่นเต้นกันเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราลุ้นกันมากที่สุดนั่นก็คือไม่ใช่กลับไปแก้ตอนเก่าภาคศึกหมู่บ้านนินจาที่เวลากลับไปแก้ในใจหายจริงๆนะเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่าก็ไม่มีการกลับไปแก้ตอนเก่าแล้วครับเพราะอาจารย์มุระตะนั้นระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าจะเป็นเนื้อหาในส่วนของ นีโอฮีโร่ครับไปภาคใหม่กันต่อเพื่อจะไปภาคศึกหุ่นยนต์แบบดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างคนที่ทำลายหมู่บ้านของเจนอสกำลังจะถูกเปิดเผยโบโลสกำลังจะกลับมาและการต่อสู้อันดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างโลกจะพังพินาศจากพวกหุ่นยนต์หรือไม่กำลังจะกลับมาครับแบบดุเดือดรู้สึกว่าคุณต้าจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะก็ต้องตื่นเต้นเลยครับเพราะในต้นฉบับมังงะของอาจารย์วันที่เป็นเป็นต้นฉบับที่มีการร่าง storyboard เอาไว้ก่อนเนี่ยเนื้อหาในส่วนนี้มันเดือดจริงๆครับมันเดือดกว่าทุกภาคที่ผ่านมาแล้วก็มันก็ตลกมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ที่สำคัญเลยมันคือเดือดมากครับถ้านับภาคก่อนๆเนี่ยภาคนี้ก็ถือว่าเดือดที่สุดแล้วครับแม่ตื่นเต้นจริงๆนะมีเพื่อนๆหลายๆคนครับที่เข้ามาติดตามคุณต้าใหม่แล้วก็ในช่องนี้ใหม่ๆนะและรวมไปถึงเพจด้วยและรวมไปถึงมาติดตามวันพันแมนใหม่ครับบางคนเนี่ยถึงขั้นยังไม่รู้ครับว่าฉบับของวันพันแมนความเป็นจริงแล้วมันมีอยู่สองเวอร์ชันด้วยกันนะครับนั่นก็คือเวอร์ชันของอาจารย์วันที่แต่งเองและก็วาดเองนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเวอร์ชันนั่นก็คือเวอร์ชันของอาจารย์มุระตะที่มีการแต่งเนื้อหาเพิ่มเติมไปจากฉบับของอาจารย์วันนะและรวมไปถึงอาจารย์มุระตะนั้นก็จะมีการแต่งเนื้อหาของตัวเองเพิ่มเติมไปอีกเล็กน้อยครับแต่ก็จะยึดใน storyboard ของอาจารย์วันเป็นหลักไม่งั้นเนี่ยเนื้อหาเนื้อเรื่องมันจะตามกันไม่ได้มีการดัดแปลงเล็กๆน้อยๆครับหรือว่าจะมีเหตุการณ์เชื่อมโยงเข้าไปสู่เหตุการณ์สำคัญยกตัวอย่างเช่นการที่ไซตามะเป็นไอหัวเหม่งที่เก่งที่สุด อันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อมโยงอะไรหรอกว่าเป็นตัวเอกและรวมไปถึงเหตุการณ์อย่างเช่น จะมีนีโอฮีโร่เกิดขึ้นจะมีหุ่นยนต์จักรกลสังหารที่โผล่ออกมาอาละวาดและผู้ที่อยู่เบื้องหลังของหุ่นยนต์ข้างที่ทำลายหมู่บ้านของเจนอสในฉบับของอาจารย์วันเนี่ยกำลังดำเนินเนื้อหาไปครับส่วนอาจารย์มุรตะนั้นเนื้อหามันยังไปไม่ถึงภาคนั้นครับผมกำลังจะบอกว่ามันมีสองเนื้อหานะแล้วเพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าวันพันแมนนั้นมันจะหยุดเขียนไปถ้าหากหยุดเขียนจริงๆแต่อาจารย์วันยังอยู่รอดอันนี้ผมไม่ได้แช่งนะครับแต่หากอาจารย์มุรตะนั้นแบบไม่อยากเขียนแล้วหรือว่ามีอยากจะพักแบบยาวๆสักปีสองปีก็จะมีอาจารย์ท่านใหม่ครับมาเขียนแทนได้แบบนี้เป็นต้นนะครับและผมก็บอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าอาจารย์วันนั้นก็ไม่ได้แต่งแค่วันพันแมนอย่างเดียวนะถึงแม้ว่าม็อบไซโคร้อยจะจบไปแล้วครับยังมีวันพันแมนที่หลงเหลืออยู่ยังมีอีโก้นะฮะที่เป็นมังงะใหม่ของอาจารย์วันที่กำลังเป็นกระแสอยู่และอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเวอร์ซัสนั่นก็เป็นผลงานของอาจารย์วันเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจารย์วันเนี่ยจะวาด storyboard ให้กับอาจารย์เคียวทาโร่ไปวาดต่อครับตอนนี้กำลังเดือดเหมือนกันครับและก็ได้รับรางวัลไปด้วยนะครับเป็นมังงะ The Best แห่งปีด้วยนะครับมังงะใหม่ด้วยนะอย่างเวอร์ซัสเนี่ยข้ามกระโดดเข้ามาเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นมังงะหน้าใหม่เพียงปีเดียวเท่านั้นแต่ก็ได้รับความนิยมสูงมากๆครับจนได้กลายเป็นแชมป์และเป็น The Best ของมังงะในปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปติดตามดูกันนะหรือจะดูในช่องนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมาพูดคุยเกี่ยวกับเวอร์ซัสในคลิปต่อไป <laughs> นี่ขายคลิปในคลิปเลยเพื่อนๆในส่วนของเวอร์ซัสเนี่ยก็แอบลุ้นเหมือนกันครับว่าจะมีการทำอนิเมะเร็วๆนี้หรือไม่และทีมที่ทำอนิเมะก็ควรเป็นทีมอนิเมะหรือค่ายอนิเมะที่ทำแบบเดือดๆนะความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นวันพันแมนด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เดือดไม่แตกต่างกันเลยอ่ะเอาเป็นว่าจบในเรื่องของเวอร์ซัสไป อีกเนื้อหาหนึ่งครับที่เราจะต้องมาพูดคุยกันนั่นก็คือตัวอย่างใหม่ในอนิเมะวันพันแมนซีซั่นสามที่กำลังจะมาในเดือนตุลานี้ครับมีแนวโน้มและมีความเป็นไปได้ครับว่าพวกเรานั้นจะได้เห็นตัวอย่างใหม่ของอนิเมะวันพันแมนซีซั่นสามในงานอนิเมะเอ็กซ์โปสองพันยี่สิบห้าที่อยู่ที่นิวยอร์กนะฮะบ้านเกิดของคุณต้าเนี่ยคุณต้าเนี่ยอยู่ที่เกิดที่นิวยอร์กกินข้าวน้ำตอกอร่อยไม่ยอกและอยู่ในตอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าจะจัดแบบใหญ่โตเลยครับมีบูธของวันพันแมนที่มีการจัดแบบใหญ่ๆเลยนะแล้วก็รวมไปถึงมีการจัดบ้านของไซตามะที่เป็นในลักษณะของรูปแบบมังงะด้วยนะครับเท่าขนาดบ้านจริงๆของไซตามะนะครับถ้าหากใครอยากจะเห็นบ้านจริงๆของไซตามะขนาดอย่างไรไซตามะมีความเป็นอยู่อย่างไรเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปดูที่งานเอ็กโปนี้ได้นะครับสองพันยี่สิบห้าจัดในช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนี้นะครับหรืออาจจะมีการบวกๆไปอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจและรวมไปถึงก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าบ้านของไซตามะเนี่ยก็จะเห็นตัวของไซตามะครับขนาดเท่ากับตัวจริงที่ยืนตระหง่านต้อนรับเพื่อนๆต้อนรับเข้าไปในบ้านนั่นแหละครับเพื่อนๆก็อย่าลืมใครจับมือไปตบหัวแม่งไซตามะให้ผมทีนึงนะไม่รู้ว่าจะเก่งไปไหนไม่รู้ว่าจะบั๊กไปไหนเหมือนกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าก็มาลุ้นว่าจะมีตัวอย่างใหม่หรือไม่นะเพื่อนๆนะเมื่อพูดมาถึงอนิเมะแล้วก็อ่ะพูดกันต่ออีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือในเนื้อหาของอนิเมะซีซั่นสามที่จะมาในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ด้วยนะ ก็มีความรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ครับว่าน่าจะมีไปถึง ยี่สิบสี่ ตอนเลย ก่อนหน้านี้พวกเราคาดเดากันว่าน่าจะมี สิบสอง ตอนละ เพราะว่าดูเหมือนกับว่า เจ ซี Staff เนี่ยจะทำแบบอารมณ์ขี้เกียจแล้วก็อารมณ์แบบทำแบบเอาไปทีอ่ะ ก็คือภาคสองเนี่ยเราก็บ่นกันมากเลยนะครับ เพราะว่ามีการตัดตอนมีการตัดเนื้อหา แล้วก็ฉากที่น่าจะเดือดก็ไม่เดือดแบบเนี้ยทำแบบลวกๆภาพแบบสไลด์อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่ว่ามาในซีซั่นสามเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดแล้วก็มีความจริงจังมากขึ้นนะครับฉากการต่อสู้ก็ดูเดือดมากขึ้นด้วย คราวนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน แก้ตัวได้ดีแค่ไหน กลับมาที่ความเป็นไปได้ครับว่าน่าจะมี ยี่สิบสี่ ตอนนั่นก็คือภาพที่มีการปล่อยออกมาในเดือนมิถุนาครับเป็นภาพของน้ำแร่ธรรมชาติอีวิลแล้วก็ตัวของเจ้าเหงือกนะครับหรือกัมนั่นเองกัมเนี่ยเป็นตัวละครที่เราเห็นกันตั้งแต่ต้นๆแล้วของภาคนี้นะครับภาคสามเนี่ยแต่น้ำธรรมชาติอีวิลก็เห็นตั้งแต่ต้นๆเช่นเดียวกันครับแต่ว่าภาพที่ปล่อยออกมามันเป็นจังหวะที่น้ำธรรมชาติอีวิลนั้นยืนตะงานต่อหน้า คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร น้ำแร่ธรรมชาติอีวิล ที่อยู่ต่อหน้าศัตรูเมื่อไหร่จะจับจิตสังหารและเล่นงานศัตรูแบบไม่มีเยื่อใย เมื่ออยู่ต่อหน้าคิงแล้ว ทำได้เพียงน้ำที่อยู่นิ่งๆไม่มีพิษมีภัยต่อคิงเลย คิงมองพวกน้ำธรรมชาติอีวิลและอสุจิดำเป็นแค่มดปลวกเท่านั้น นั่นแหละครับคือเหตุผลครับเพราะว่ามันเป็นฉากหรือถ้าหากเทียบกันจริงๆแล้วมันเป็นฉากนั้นเลยนะครับถ้าหากทีมอนิเมะไม่เอารูปมาแบบสับขาหลอกพวกเราหลอกให้พวกเรานั้นมโนไปเองมโนไปเล่นๆเนี่ยก็น่าจะถึงตรงนั้นเลยถ้าหากถึงตรงนั้นเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างยาวมากๆครับน่าจะถึง ยี่สิบสี่ ตอนกันเลยนะคือตอนละ สามสิบ นาทีตอนละ สามสิบ นาทีไปถึงตรงนั้นอ่ะแน่นอนถ้าหากเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับไปดูตอนเก่าๆของผมมาที่ทำเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้อีกแล้ว <laughs> นี่ขายคลิปในคลิปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดูเลยครับว่าตอนมันยาวจริงๆครับถ้าจะทำไปถึงตอนนั้นเนี่ยมันต้อง ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้นแหละเพื่อนๆและสำหรับคลิปนี้ครับผมเชื่อว่าแฟนคลับวันพันแมนหลายๆคนนั้นรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจที่อาจารย์นั้นกลับมาเขียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีตอนใหม่เร็วขึ้นถึงหนึ่งเดือนครับจากที่ประกาศเดือนกรกฎาเนี่ยเลื่อนมาเป็นเดือนมิถุนาเลยคือเดือนนี้นี่แหละสัปดาห์หน้าเลยล่ะส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนและมากๆและวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ บ๊ายบาย